ค่ะตอนนี้เราจะจบแถวแล้วนะคะถึงจุดเริ่มต้นแล้วก็โซ่สองเสร็จแล้วก็ สี่ลงตรง โซ่แรกตรงนี้หลักแรกนะคะแล้วก็ เลื่อนห่วงเข้าไป อย่างนี้ นะคะ แล้วก็ โซ่ห้าสามสี่ ห้า แล้วก็ลงใน หลักที่สี่ตรงนี้ เสร็จแล้ว โซ่หนึ่งนะคะ โซ่หนึ่งมาลงตรงนี้ ตรงหลักที่สามห้าหลักเหมือนเดิม ห้าหลักนะคะ สาม สี่ ห้า มามาตรงนี้เราก็จะกั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ โซ่หนึ่งลงตรงนี้ เก้าหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า กั้นด้วยโซ่หนึ่งแล้วก็ลง หลักที่สามเหมือนเดิมห้าหลัก เราจะเริ่มขึ้น ลายนกยูงแล้วนะคะอันนี้จะเป็นฐานของ ตัวนกยูงนะคะ สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งลง ตรงหลักที่สอง โซ่ห้า สี่ห้าแล้วก็ลง ข้ามหนึ่งหลักลง หลักถัดไป โซ่หนึ่ง แล้วก็ลงหลักที่สาม เราก็จะทำอย่างนี้ไปจนจบแถวเหมือนเดิมนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนจบแถวค่ะแล้วก็ขึ้น ขึ้นแถวใหม่แถวใหม่ก็จะเป็น ตัวใหม่สาม สี่ ห้า กันด้วยโซ่หนึ่งแล้วก็ลงตรงนี้เก้าหลักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ลงหลักที่สามเหมือนเดิมห้าหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะก็จะได้แบบนี้นะคะเราก็จะเริ่มจะเริ่มเห็นลายแล้วนะ ทำอย่างนี้ไปจนถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้